ครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดภาษา C บวกบวก Turbo นะครับ Turbo C นะครับ เป็นโค้ดวาดรูปเป็ดน้อยนะครับ พร้อมชื่อข้างล่างนะครับ โดยใช้บรรทัดในการเขียนโค้ดไม่เกิน สามสิบแปด บรรทัดนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้ Array สอง มิตินะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ จะเป็นการดูครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะสามสิบแปด บรรทัดนะ ตัดไอ้บรรสามบรรทัดข้างบนออกนะ ก็จะเป็นใช้ Array สอง มิตินะครับ ตรง Data Duck นะฮะ แล้วก็ใช้ for วน loop เอานะครับ แล้วกด run ดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปเป็ดนะครับ จะเป็นรูปเป็ดน้อยนะครับ โดยใช้ Array สอง มิตินะครับ ใช้บรรทัดเพียง สามสิบแปด บรรทัดเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ โค้ดทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ